สบายดีสวัสดีครับพี่น,อน้องเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องขอสู่ซองาวเนืออุดมไซเวพี่พี่น้องเนาะกามื้อนี้บาวเนือเองกะสิพาพี่น้องเฮาไปในเมืองกับน้องหุมกะรายละเอียดนั่นกะบ่ฮู้เทื่อเนาะกะมาฟังจากน้องหุมกันเลยเนาะพี่นอ้องอือมืม้อนี้น้องหุมกะมีข่าวดีจะมาบอกพี่น้องเฮาเนาะมื้อนี้กะน้องหุมเองกะ้ึกว่า ดีอกดีใจลายก็เป็นมือพิเศษมือหนึ่งเนาะพี่น้องก็มีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากของของมาให้น้องฮุมแล้วกน้องดาวน้ําแล้วกเบาเนือเนาะเฮา3คนแปลว่าน้องฮุมกบ่ฮู้ว่าเพิ่นฝากอย่างเนาะแต่ว่าจะพาน้องดาวไปับอยู่แต่ว่าน้องดาวเพิ่นว่าบ่สบายเนาะก็เลยบ่ได้ไปเนาะก็เลยไปนําเบาเนื ฮอกะจิไปรับของอยู่ในเมืองพุ่นแรกพี่น้องกะขับมากะจึงมาแกะกับน้องดาวอยู่บ้านเอาน้องดาวเนาะเพราะว่าอันน้องดาวกะอยู่บ่อยากไปอยู่ลวะเนาะแต่ว่าอันไปบ่ได้เนาะกะบ่ไปกะบ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่น้องห่มกเาเนื้อกะิไปรับลกะมากะอยู่บ้านน้องดาวเอาแต่จังไดเฮากติดตามเบิ่งนํากันเลยเนาะว่า FC เฮาจะฝากหยังมาแน่แต่ีเนาะกะดนแล้วเพิ่นกะ โมเดลฝากของมาให้เนาะมื้อนี้กะเพิ่นกะได้ฝากของมาใหา้โอ๊ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นหลายบ่จังได๋เฮาก็ติดตามเบิ่งนํากันเลยเนาะไปเฮาไปกันเลย กาตอนนี้เบาเหนือกับน้องหุมกะมาฮอดที่บริษัทฮับคองเลยได้พี่น้องเลยอืมเนี่เบิ่งน้องหุมเบิ้งกากำลังจยฮับคองเลยนะพี่น้องพีพี่น้องนะกาได้เลยได้ี่นะหน่า นี่พี่น้องนะตอนนี้น้องหุมกาได้ขับคลองเสร็จเป็นเทียมคอยแล้วเด้พี่น้องเนาะอ่าเบื้องว่ากันหนักเด้นี่นะเต้นเต้นเด้เนาะยาคูเด้ว่ายูไ่ไนนี่มีอย่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ากันี่กจะเป็นกัตีพี่น้อง FC เอเมซีชาวต่าง,งไทยุและน้องคนกาได้ฝากมาให้น้องหมเนาะน้องหุมการู้สึกว่าดีใจหลายเนาะและ้วการเต้นเต้น ช่วงนี้กะบ่ได้รับของฝากดนเนาะพี่น้องกะมารับเทือนี้กะโอ้ยก็รู้สึกว่าตื่นเป้นหลายแล้วพี่น้องก็คืออันแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนันมากะอาทิตย์นึงกะบางบางเทื่อกะได้รับเดือนนึงเนาะจังซี่กะได้รับ2 3เทื่อได้พี่น้องเออกะดนแล้วเนาะบ่ได้รับมื้อนี้กะไอ้รับกะรู้สึกว่าดีใจแฮงพี่น้องมันจังได๋ก็ติดตาม เบื้องนำกันเลยนะน้องฮุมกะจิกลับบ้านจะมาแกะอยู่บ้านเอาเนาะพี่น้องกะก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะพี่น้องกะมาแวะอยู่ตลาดซื้อหมากใหม่เนาะน้องฮุมบนวา่าอยากกินหมากใหม่นะพี่น้องเดียวกนถึงเดินทางกลับบ้านต่อพี่น้องเลยตอนนี้น้องฮุมกะมาหอดบ้านแล้วนะพี่น้องเนาะ ออนไลน์พ oh, ี่น้องกาจะไปหาเพื่อนดาวเนาะเพราะว่าอันเพื่อนดาวเพื่อนกาบบได้ไปหากับนูฮุมอยู่ในเมืองดอกพี่น้องเพราะว่าอันน้องดาวเพื่อนโบสบายเนาะเขากลาขึ้นไปหาเพื่อนดาวแล้วก็มาแกะน้ากันเนาะเขาไปหาเพื่อนดาวกันเลยพี่น้องเขาไปแกะกองบ่านเพื่อนดาวเนาะเพราะว่าอันน้องดาวเพื่อนออกไปนอกบบได้เนาะเพื่อนโบสบายไปเขาไปหาเพื่อนดาวกันเลย ้องกาเห็นเพิ่นดา่านําค่ะและ้วในเพิ่นก็ได้เตรียมตั้งค่แล้วโอ้ยฮอดหลายสบายดีสบายดีมียัองอยูในกล่องบ่ฮกันออนจะได้กลองเนาะพี่น้องนนเนาะน้องฮงกจทาอาการของน้องดาวเบิง่งเนาะว่ามื้อนี้เราเจ็บหยังแดเนาะเออเพิ่น,ด,น,ด,นดาวเป็นจังได๋ในอาการเจ็บหยงแดมื้อนี้ เด็กทองน้องดาวกาับ<ม>โบได้ไปฮับเครื่องนำเพื่อนหุ้มนะว่าจะจ็บทองได้ดไปกับโบคอยได้ปันไดเนาะแต่ว่าจี<ม>โบได้ไปฮับอยู่ในเมืองน้นองดาวกาัน<ม>เพื่อนหุ้มกัได้ไปฮับอยู่เมืองมาน้องดาวกาับได้แกะนำเพื่อนหุ้มน้องดาวกาับตีใจแล้ว เด๋วมันเป็นห้างนอน้องหูกับเปิเหนือไปทับกระไดเนาะโดยวเด๋วด๋อ่ะในกาซิกเก้แล้วนอตอันนี้เนาะโอ้นี่น่าเอิงกะเป็นเป็นลายแล้วก็ดีเจลายเนาะกับโมเดหับโค้งแบบนี้กัโดนแล้วกับร้้คือว่าตื่นเต้นอย่างนี้นะฟันมาเนี่ยเด้๋ยับตลอดเลยเนาะอ่าอ่เดือนหนึ่งกัได้ช่องซ้ำข้งซี่ั้งกับมีเนาะตอนนี้กัโดนๆนานละเด้บมเดหับเนาะตอนนี้กัสี่ อ่ะนะมาเกออันกองเลยเนาะอันบ่เอากระจิ๋นลุนนยเลยโอ้นี่นะเป็นยังยังไงนี่เป็นเด่นนี่นะอ่าลุนลุนลุนนำกันพี่น้องเบิ่งกัรเขาเจ้าหม้อไผ่น้นองคุ้มล่ะกับเบ้าเนื้อล่ะกับเพลินดาวเต็มเต็มเลยกัดนอ๋อทางผู้นำ พี่น้องเอฟซีเพิ่นบอกแบบนั้นบ่อันโดยมันแหละเพื่อนว่าอันนี่พี่น้องได้แล้วเด้เห็นอีหยังน้อยังบ่เห็นแจ้งเถื่อเพิ่นก็ว่าอันขั้นได้ไปฮับคงแล้วก็พาเบาเนื้อกับน้องดาวเพิ่นแกะน้ำเด้อเพิ่นว่าอ๋อเนาะโดยโดยโดยอ๋าดีใจดีใจน้ำพี่น้องนี่มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเลยแต่กำลังเห็นห่างแล้วพี่น้องโอ้อีหยังน้อ อิหยังน้อเบิ่งหน้าตานี่เป็นตายานเป็นตาตกใจเลยพี่น้องอีหยังนี่เบิ่งปากระป๋องพี่น้องมันมีจักแพ็ับเบิ่งดูหลายบ่จักจักปองจักอันมีจักแพ็คมี4แพ็คอ๋อมีอันอ๋อยังมีเติมอีกเนาะโดย่นแหละอ๋อโดยๆแพ็คนึงมันมีประมาณจักปองจักอัน 10, 10. โอ้สิบสิบอันเนาะสิบปลากระป๋องพี่น้องเไยเออจะเอาออกเดี๋ยวนี่นะเออออกเบื้อาออกมาดีดีบิ่งดูอ๋อมาเรียนเป็นแถวเบิ้งปลากระป๋องนี่โอ้พี่น้องไงเบิง้งเลยสี่ 4, แพ็คเนาะสี่แพ็คกับประมาณเออ อันแพ็คนึงอันมี10แม่นบ่โอ้40พี่น้องเอ้อซีอันนั่นเด้เท่าไหอันอัน10คือกันโอแสดงว่าเป็นอันา5แพ็คเนาะอ่อ5แพ็คมันอันาความจริงเพิ่นก็สิใส5แพ็คนํากันแม่นบ่โดยแต่ว่าอันมันบ่เข้าเแม่น ียกเอาเป็นย่อยๆแบบนี้เอาปองใส่โอ้ยดีใจหลายเนาะกะจีมีของกินแล้วโอ้นี่นะแม่นเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกแดไปใส่มาใส่ก็บ่ได้เนาะเพราะว่าไปซกของกินไกลต้องบุปลาเด้เออฝนตกแดกลําบากเด้เนาะนนี้กถือว่าเป็นอันน่ะอยงเป็นอ่าอาหารที่ว่าเฮามันบ่บูดง่ายเนาะมันบ่เน่าง่ายแม่นบ เขาจะมีอาหารไปกินอยู่ไฮได้นี่นะอจะว่าเป็นเมนูพิเศษได้นี่นะเนาะอันเพราะว่าอันแต่ละมื้อแต่ละเช้เนะเขากินอยู่ไหอยู่ว่าจะอยู่ไฮเนาะอยู่บานเขาก็มีไปกินเนาะกินผักอย่างสี่ไดเนาะเขาก็มีปลากระปองแล้วอันนี้ก็จะเป็นเมนูพิเศษก็จะเป็นการเติมรสชาติเนาะอ่าก็จะมีซีนมีปลามากินกับผักแน่เนาะอันวอ เปลืองกาบปุนตาเซฟมนโนนี่นะเป็นอยู่ในบูเบอร์กาม่ละกินเขาเลยยูบานน้องหูมแล้วก็บเบ้าเนื้อน้องดาวเพคนกับโได้ขายดีเนาะแมนกระป๋องหนึ่งทวายยูบานเท่านี้ปังอ่ากระป๋องหนึ่งนี่เขาขายปลาประมาณเท่าไหร่เด็ดนี่สิบคือว่าสิบซองสิบซองพันมันบ่อันสิบห้าพันเนาะเด็ดนี่เนาะโอ้พี่เนาะไงเบ้าเนื้อกับเองกับไม่เคย แม่แม่บ้านเนื้อกับบ,บัวเคยซื้อดนได้พี่น้องไงอ่าคือบ้านนี้มันแพงกันเลยอ่าซื้อบ่ได้นับมือกับน,นับแพงเนาะหนุ่งหงดานอนบ่โดยแม่นละกับบัได้กินปลากระป๋องด้วนโดนเลยอ่านีกาจีได้กินแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเหมือนบ่เออแม่าเซได้กินปลากระป๋องพี่น้องไงอื่นว่าปลา สำลิดรูปเนาะเท่านี้นก็เอาใส่อยู่ในกระป๋องเสร็จเป็นเรียบหอยในตอนนี้ก็ว่าเป็นอาหาราที่วัดแซ่บเนาะของสามบ้นนบานนอกกระบาดใหญ่เนาะอันวะแมนเอาไปกินอยู่หน้าอย่างสิเนาะคือคืแล้วก็เอาไปกินอยู่ไฮอยู่หน้าอย่างสิมันก็แซ็บ<า>เ,เนาะเพราะว่ามันแมนดูบนธรรมชาติมันดูปูอยู่ลปลาที่กินแห้งเซร็จ โอแม่แล้วเพราะอันเอาเกลือไปกินกับแซ่บกักนเลยเนาะนเอาเกลือกั็มงเผ็ดไปปลาอย่างเงี้ยแต่ว่าอันกินอยู่บ้านเ่แา่เแสเดงแสดงว่าปลากระป๋องนี่ต้องิได้ยเอาไปกินอยู่ปลาตลอดเต้แสดงกาถือว่าตันนี้กะรีแกเสร็จเป็นทีมหอยแล้วเนาะมาเบิ้งกับเป็นปลากระป๋องแม่บ่ เขาก็ได้แกะของเป็นเียนแล้วก็วได้ออ,ก,อ,อกมาพันก็บฟากมากประมาณจักวรนเนิน้อหุ่มัประมาณอาทิตย์ปลายอ๋ออาทิตย์ปลายเนาะหุ่มคิดว่า <c oughs> อันอยบ่บมาแล้วอันพนกับได้ท่วงท่วงมาเนาะอันหนุ่มคิดว่ามันอยู่บปมาแล้วเพราะว่าอันอยู่บริษัทพนบริษัทโงโคฟาม,มาเนมคิดว่า มันจีบมาแล้วผู่เพลินกับจีบกฝากแล้วอันน้องคุมกับทัวรกลับนะกับบทติดเบอร์อันเขาจอฝากไงนะกับทั่วไปกับบทิดกับอ๋อเคิดว่ามันจีบบมาแล้วกันเลยอันขอบาเนื้ออันเนาะส่วนบาเนื้อไปทามอยู่บริษัทเพนเบื้องหงวยังสินะกับไปไปทามเพนกับพอดีมากเพนวะพอดีส่งข้อความมาพอดีฮอมืองปุ๊บพึงก็ส่งข้อความมาปั๊บ พอดีปานว่าหู้เนาะว่าน้องหุ่มสิไปเอาเห็นบ่พอดีไปเอาพอดีมาเลยมือนั้นมือนี้เลยเนาะเห็นบะแม่แหละอ๋อต้องมีวาสนาเลยห<ด>ล,ลักกาส่งอความปุ๊บเนาะ <laughs> อยู่บ้านท่ากับเบนมาจากเชื่อกเนาะอ,นออกจากบ้านไปอ่าไปฮอดพอดีฮอดอยู่บริษัทเพื่อนกับพอดีส่งข้อความมาเนาะนอ๋อเห็นองไรอ่ะแล้วนี้กะจังไรกะเป็นการเนาะตอนนี้กะสี ให้ทั e. z, ้งนุ่มห่มน้งดาวหันแล้วเห็ดจังไดเสว่าจังไดเข้าขอบใจขอบคุณทางพิญญาเจดีก็คือพี่น้องเอฟซีเฮาเน่น้องดาวเองอะเนาะเห็นอาเทื่องทีพิญญาเจดีฝากมาน้องดาวเองกับเดี๋ยวปิดใจเนาะที่ได้กินของแซ่บเนาะ ว่าอยู่เฮือนกากินเตะเตะพักเตะโน่เนี่เนาะอาหารหลักกับเมนโน่เนี่แหละเนาะเพราะว่าอยู่บ้านช่วงนี้กับเมนเตะโน่ด้ิน้องดาวเองกัต้องขอบคุณเอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองเนาะที่ฝากปลากระป๋องให้น้องดาวแล้วก็น้องคุณแล้วก็เบาหนึ่งอะในครั้งนี้เนาะน้องดาวเองกับ่มีิยังที่ตบแทนบุญคุณ ให้พี่าผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองเนาะีคําอวยพรให้อ่าผู้ใหญ่ใจดีมีแต่สุขภาพที่แขงเนาะเดหยังก็ให้ได้นเฮ็ดหยังก็ให้ํารวยํารวยเนาะน้องดาว่บ่มีหยังี่เดคําอ่าขอคุณหลายๆอันโดยเนาะงกาบ่ต่างกับน้องดาวเนาะพี่น้องเนาะอัน น้องฮมกาอุ้ซึกว่าได้อกดีใจลายเนาะที่ได้รับโคงกินในทางนี้เนาะกโคงกินนี่ก็เป็นปลากระป๋องนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเมนูพิเศษที่บ้านนอกเขาเนาะเพราะว่าอาหารลักลาเขาก็แม่นนอกนี่แหละพี่น้องนอกกับผักนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้กินปลากระป๋องแล้วก็จะเอาไปกินยุไห่ยุสวนคนแรกพี่น้องอ่าน้องฮุมกาต้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อ ทีปากปากระป๋องมาให้น้องหุงแล้วก็น้องดาวเพิ่นเนาะแล้วก็เบ้าเนื้อน้ปลาอุซึกบิอกดีใจหลายเนาะที่ได้รับของมาในครั้งนี้กะน้องหุงเองกะบ่มีหยังจะตอบแทนบุญคุณน้องกะงมกะีแต่คําอวยพรแน่แหละพี่น้องน้องกต้องขออวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้อยู่ดีมีแงมีความสุขหลายๆอายุมันันยืนเด้อ <c oughs> น้องฮก็ขอขอบคุณหลายๆอือเนาะกะนี่กะจะเป็นอาเบาเนื้อเองเนาะพี่น้องกะในน้ำที่ว่ากะ <c oughs> จะได้ครับอ่าของฝากเนาะอ่าจากคนใจดีก็คือพี่น้องเอฟซีเขาทางฟังไทยที่ว่าให้อ่าทางเบาเนื้อให้ทางน้องดาวให้ทางน้องหุมเนาะ<ด>อ่ากะขอขอบคุณขอขอบใจ อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องมายังเป็นอย่จะดีเท่าที่ได้อินดูสงสารเนาะที่ว่ายังมีความหักความแพงยังมีความเป็นห่วงเป็นใยสาวบ้านนอกเนาะบ่าวบ้านนอกคือน้องห่มบ่าวเหนือแลังจาน้องดาวในครั้งนี้น้อพี่น้องเอ้เบาวเหนือเองกับโบมีอย่างคือกันเนาะก็จิมีแต่ ขอวยพรให้ผูญญ้ใจดีเฮา,าที่ได้ฝากคลองมาในครั้งนี้จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงประสบผลัลธ์ในหน้าที่การงานเฮ็ดยัง้งให้ใดเฮ็ดยัก็ให้มีลำรวยลำรวยเขาใหา้สิ่งที่ผู้ใจดีได้ฝากมาให้ซาม คนท่าในครั้งนี้เนาะให้กลับไปหาทางพุญญาจจดีเพิ่นสิบเท่าพันเท่าเนาะให้เพิ่นร่ำรวยให้เพิ่นมีเงินมีทองให้เพิ่นมีความสุขให้เพิ่นมีอายุยืนยาวเนาเนะ่ากะีิม,มีเพียงซ้ำนีแ่แหละเนาะเออเป็น่าสำหรับคลิปที่น้องฮุมแลวก็บเบาเนือน้องดาวเนาะไดับของฝากจากพุหญายใจดีทางฝังไทยเนาะกับทม,มีเพียงซน,งนี่ได้ที่ทองอ่าขันผู้ใดได้เบื้องพิบคง น้องดาวสาวเนื้อแล้วกัน้องหุ่มสาวเนื้อแล้กับสาวเนื้ออดมใสนะโดยอย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้เฮาวามคูเนเด้อร์หยนี่เฮากะจีขอลาพี่น้องเฮาไปก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าสร้างแรงคลิปให้กับ๊ายบาย